วันนี้อยู่กับผม Fewfox เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแกเรตเบลครับทุกคน โอ้โห ตัวนี้บอกเลยว่ามีสกิล Blitz Curler มาให้ครับทุกคน น่าจะเป็นตัวแรกครับที่พี่โคแจกเป็นร่าง Blitz Curler นะทุกคน โอ้โห มาครับวันนี้ เราจะมารีวิวให้ดูครับว่ามันเก่งจริงไหมครับผมว่าควรแลกไหมครับมา มาครับทุกคนมา เดี๋ยวเรามาดูแนวทางในการอัพของผมครับผม ผมก็จะอัพประมาณนี้เลยนะทุกคนนี่สิบหก สิบเก้า สาม นะครับ ส่วน boost ช่อง สอง ผมจะใส่เป็น Aerial นะครับผม มันสุ่มได้นะครับทุกคน ผมแบบมันเลือกไม่ได้นะครับทุกคน ก็คือผมสุ่มได้เลยครับ ก็คือสุ่มได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็เพิ่มลูกการลูกกลางอากาศนะครับทุกคน แล้วก็เพิ่มการจบสกอร์นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังกันเลยครับทุกคนมา ผมจะอัพแบบนี้มันก็จะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ครับทุกคน เบลล่างนี้ก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด นะ ถนัดเท้าซ้ายครับ นี่ประมาณนี้เลยครับทุกคน แล้วก็ร่างนี้มากับสไตล์ Goal Poacher ครับ ถือว่าเล่นง่ายเลยนะครับผม เล่นหน้าคู่นี่คือแบบแนะนำเลยนะ แล้วก็ค่าพลังการหาช่อง แปดสิบสาม ครับ ball control เจ็ดสิบเก้า dribbling แปดสิบสอง Tight possession แปดสิบ ถือว่าการครองบอลนี่ถือว่าไม่ได้ดีมากครับทุกคน ถือว่ายังอยู่ในระดับที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ส่วนเรื่องการส่งใกล้ส่งไกลก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะทุกคนสำหรับกองหน้านะ ถือว่าไม่ได้แย่นะ การจบสกอร์ เก้าสิบเอ็ด ครับทุกคน อ่า ลูก heading ลูกโหม่ง เจ็ดสิบเก้า ลูก set piece ก็คือลูกเตะมุมพวกนี้นะครับผม ลูกเตะมุม ลูก อ่า corner ลูกฟรีคิกพวกนี้ แปดสิบเก้า ครับ แล้วก็ลูกลูกปั่น curl เก้าสิบ ครับทุกคน speed เก้าสิบหก แล้วก็ acceleration เก้าสิบเจ็ด ครับ ถือว่า speed ต้น speed ปลายถือว่าดีเลยครับร่างนี้นะ kicking power เก้าสิบ ครับ jump แปดสิบสอง แล้วก็ physical contact ความแข็งแกร่งของร่างกาย แปดสิบเอ็ด ครับ balance แปดสิบสี่ ก็ถือว่าไม่ได้พลิ้วมากครับทุกคน เป็นเน้นสายจบสกอร์มากกว่านะ stamina แปดสิบห้า ครับ ก็สกิลที่ให้มาก็คือสกิลสับขาหลอกครับ Marseille turn long range curler Blitz Curler ครับ แล้วก็ knuckle shot dribbling shot long range shooting ครับ แล้วก็จบสกอร์ท่ายาก pinpoint crossing outside curler ถือว่าสกิลยิงไกลนี่ถือว่าให้มาครบเลยครับทุกคน ถือว่าโอเคเลยนะ ส่วนสกิลที่ควรใส่เพิ่มก็จะเป็น double touch นะ ผมแนะนำ sole control one touch pass two passing ก็ได้นะครับ แล้วก็สกิล Aerial Superiority ก็ได้ครับทุกคน แต่อันนี้ผมสุ่มมาได้มันไม่ได้ของดีงี้ก็มันหมดแล้วทุกคนทำไงได้ครับ โอ้โห ก็คือใช้ไปก่อนแล้วกันทุกคนมีแค่นี้นะ ก็สำหรับเกเรตเบลครับ อ่า ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ให้ผมคนละทีด้วยนะครับทุกคนไป เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์โคตรตึงโคตรเก่งกันบ้างครับทุกคนไปครับ เอาละครับเรามาดูไฮไลท์กันในเกมครับ ส่วนตัวที่ผมเล่นไปประมาณ สิบ กว่าเกมนะทุกคนถือว่ามันก็บิดดีอยู่นะทุกคนแบบ บางจังหวะบิดเวอร์ๆก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับทุกคนคือ ก็คือมีความเร็วอะ และบางจังหวะนี่คือบิดเวอร์จัดเลยอะทุกคน แต่ก็มันก็ไม่ได้เข้าทุกจังหวะนะครับทุกคน บางทีมุมมันไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าเราบิดแรงไปหรือว่าบิดเบาไปอย่างนี้นะครับ บางทีก็ชนคานชนเสาอย่างนี้ก็มีให้เห็นเหมือนกันครับ ก็ถามว่าถ้าใครที่อยากจะแลกแลกได้ไหมแลกได้ครับสำหรับสายฟรีนะครับทุกคนคนที่ยังไม่มี Blitz Curler นะ แต่ใครที่มี Blitz Curler อยู่แล้วก็ไม่ต้องแลกก็ได้ครับทุกคน คือมันก็โหดแหละ แต่ว่ามันก็ยังสู้พวกซอนเฮิงบินพวกนี้ไม่ได้ครับ สู้เมสซี่ไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่าเมสซี่นี่มีทั้งความพลิ้ว ความคมก็คมกว่าเยอะครับทุกคน แต่ตัวนี้ถามว่าเล่นได้ไหมครับสำหรับสายฟรีก็เล่นได้ครับทุกคนใครที่ยังไม่มีนะ ก็ถือว่าลองมาแบบแลกมาเล่นกันได้เลยครับทุกคน คือตัวนี้ข้อดีก็คือแบบมีความเร็วครับทุกคนความเร็วนี่คือแบบโอ้โหมีเยอะจัดเลยกองหน้าคือ ก็คือเราไม่ต้องไปเน้น Blitz Curler อย่างเดียวก็ได้ทุกคนแบบเล่นธรรมดาทุกคนถ้าเราไปเน้น Blitz Curler จนเกินไปจะทำให้รูปเกมเราเสียนะครับ ข้อเสียที่ผมเห็นหลักๆก็คือเรื่องของความพลิ้วนะครับ ทุกคนแบบการครองบอลการเลี้ยงบอลอะไรครับไม่ได้ดีมากครับทุกคนถือว่าพอใช้ได้ครับทุกคน ก็คือความเร็วนี่คือดีจริงครับ แต่ความพลิ้วความคล่องตัวนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการหาช่องของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทุกคน และที่ผมเล่นแล้วนะครับ คือเรื่องบิดก็ ก็โอเคครับ แต่การหาช่องแบบกองหน้าบางทีก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ คือกองหน้ามันควรจะแบบ เก้าสิบ บวกนะผมเรื่องของการหาช่องนะครับ จะทำให้แบบหาช่องดีมากขึ้นนะทุกคน แต่โดยรวมแล้วคือเราต้องใส่ double touch เพิ่มอ่ะถ้าใส่ double touch เพิ่มนี่คืออาจจะโหดขึ้นมา เยอะเลยครับทุกคน double touch sole control พวกนี้นะครับ แล้วก็สกิล one touch pass two passing พวกนี้ก็ได้ครับทุกคน หรือใครจะไปเล่นหน้าคือแบบใส่สกิล heading เพิ่ม หรือว่าจะเป็น aerial superiority ครับสกิลแยกโหม่งก็ได้ครับทุกคน คือโดยรวมที่เล่นไปครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นแค่สัปดาห์เดียวหรือเปล่าแต่สัปดาห์นี้คือเรื่องของการบิดนี่ถือว่าบิดดีมากเลยทุกคน นอกกรอบนี่ก็ถือว่าเข้าบ่อยเลยนะครับทุกคน หรือเพราะว่าเป็นผมอาจจะเจอคู่แข่งอาจจะไม่ได้เก่งมากครับทุกคนแบบ ดิวิชั่นอาจจะไม่สูงมากครับทุกคนที่ผมเล่น ไอ ดี ยืมน้องนาทีมานะครับทุกคนอันนี้นะ คือก็มีผลนะครับทุกคนแบบ มันจะทำให้เราอ่าก็คือเราบิดแบบไม่ต้องเกรงใจอ่ะก็คือบิด คู่แข่งจะไม่จับทางเราทันนะครับทุกคนถ้าเราอยู่ในแรงสูงๆนี้อาจจะ บิดยากนิดนึงครับทุกคนหาพื้นที่ในการบิดก็คืออาจจะยากนิดนึงอ่ะ และลูกเรื่องของลูกกลางอากาศก็ถือว่าพอใช้ได้ครับทุกคนไม่ถึงกับเด่นมากนะ ถือว่า โอเคเลยโอเคเลยแหละน่าผมว่าดีกว่าเอ็มบัปเป้เรื่องของลูกกลางอากาศนะครับ ตัวนี้นะ เพราะว่าส่วนสูงมีเยอะกว่านะครับ ก็เราไม่ต้องไปเน้นอะไร Blitz Curler เลยมากครับ ยิงธรรมดาก็เข้าครับ ทุกคน เท้าขวาก็ถือว่ายิงได้โอเคอยู่นะ ถ้ายิงแบบเน้นระยะนิดนึงแต่ถ้ายิงระยะไกลก็ไม่ได้ครับ การ Blitz Curler นี่ยิงเท้าขวาไม่ได้นะครับทุกคน เท้าซ้ายนี่คือโอเคอยู่นะ คือมันก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกจังหวะนะครับ บางทีเราก็ยิงออกไปก็มีนะ แต่โอ้โหผมว่านะของฟรีทุกคนก็ถือว่าดีแหละ พี่ครูให้มาร่างแรกเลยครับทุกคนแบบ Blitz Curler ของฟรีนะ คือไม่เคยแจกมาก่อนนะ Blitz Curler อ่ะ ก็คือมาแบบนี้ก็โอเคครับทุกคน แบบพี่โคอาจจะก็ค่าพลังนิดนึงก็แน่นอนแหละว่ามันเป็นของฟรีไง เราก็เล่นกัน ใครที่ยังไม่เคยสัมผัส Blitz Curler ก็ลองมาสัมผัสกันดูได้ครับทุกคนบิดเบลร่างนี้ถือว่าไม่ได้แย่นะ ผมให้แบบโอเคเลยแหละ ถือว่าอยู่ในระดับที่แบบโอเคใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เอาไปใช้ได้ครับ แต่ถามว่าโหดขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นครับทุกคน มันมีหลาย ๆ อย่างนะครับเรื่องของการเลี้ยงบอลอย่างนี้นะ แล้วก็การหาช่องอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าบิดแบบเน้นๆก็คือเข้าครับ ถ้าเราบิดแบบเน้นๆไม่มีใครมาแบบสกัดไล่สกัดได้ครับ เนี่ยครับดูถ้ามันได้บิดเน้นๆก็คือเรียบร้อยหายแน่นอนครับ แต่ก็คือนั่นแหละอย่างที่ผมพูดไปไม่ต้องไปเน้นบิดเลยมากครับ บางทีก็เล่นเล่นไปธรรมชาตินะ ถ้ามีจังหวะบิดก็บิดครับ ถ้าบิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับทุกคน ถ้าเราไปเน้นบิดจนเกินไป มันก็จะทำให้เราเล่นเกมเสียครับ รูปเกมเราจะเสียนะ ก็คือเล่นตามธรรมชาตินั่นแหละทุกคน เล่นตาม feel เรานั่นแหละ ถ้ายิงได้ก็ยิง ถ้ายิงไม่ได้ก็ส่งบอลให้เพื่อนเลยครับ อันนี้ผมจะเน้นเล่นปั้นนิดนึงอ่ะ ก็คือผมจะปั้นโดยเฉพาะเลยครับ อ่า และอีกอย่างที่ผมชอบก็คือแบบ skill ยิงไกลนี่ให้มาครบเลยทุกคนแบบ knuckle shot พวกนี้นะครับ skill ยิงไกลคือดีเลยอะแล้วทุกคนเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมเล่นแล้วคือโอเค ถือว่าเก่งเลยครับทุกคนผมให้นะสำหรับของฟรีนะทุกคนย้ำครับของฟรีนะ อยากให้ผมรีวิวตัวไหนต่อก็ขอมาได้ครับทุกคนสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ